สวัสดีค่ะ พามาชมไร่หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ต้นกล้าค่ะ พอปลูกหนึ่งเดือนครึ่งค่ะ สามารถลงแปลงได้ แล้วหลังจากนี้ก็ดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยค่ะ ไปจนต้นสมบูรณ์ สามถึงสี่ เดือนค่ะ สามารถเก็บผลผลิตได้ค่ะ ให้น้ำทางสปริงเกอร์ค่ะ หลังจากที่ลงแปลงแล้วค่ะ ต้นได้หนึ่งเดือนค่ะ โตไวมาก ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ